สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับในส่วนของคุณสมบัติในเรื่องของการสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของการเยียวยาเนี่ยนะครับจะมีการเยียวยาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มเท่านั้นนะครับหลายท่านก็พิมพ์มาสอบถามนะว่าเอ๊ะคุณสมบัตินะครับมันมีว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างวันนี้ก็เลยในเรื่องของข้อมูลเนี่ยก็เตรียมมาเพื่อจะให้กับท่านได้มาทำความเข้าใจร่วมกันนะว่าในส่วนของการที่เราจะสมัครมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับจริงๆสมัครได้แต่สำคัญนะครับว่าเราจะได้รับเยียวยาเนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขสำหรับของประกันสังคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาได้เรียงกันนะครับแล้วก็ช่วงท้ายจะมีคลิปเสียงสัมภาษณ์นะครับจากทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับได้มาสรุปแล้วก็แบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบครับผ่านรายการคนชนข่าวเพื่อนะครับเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมในส่วนของการรับเงินมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ ตามลำดับนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะต้องบอกว่าหลายท่านในเขาเรียกว่าปัจจุบันนี้นะครับก็มีคำถามมานะครับว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะครับหลายคนก็เป็นวัยรุ่นเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาซึ่งก็ตามกรอบของมาตรา สี่สิบ เริ่มสมัครได้นะครับก็คือตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจนไปถึงนะครับอายุนะครับหกสิบห้า ปีซึ่งก็จะเป็นช่วงอายุที่หลายท่านเนี่ยนะครับนะก็สมัครเข้าไปนะครับล่าสุดครับเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ผู้ประกอบอาชีพอิสระในพื้นที่จังหวัดนะครับที่ประกาศล็อกดาวน์เอาเป็นว่าล่าสุดนะสามจังหวัดบวกกับสิบหกจังหวัด รวมแล้วเป็นสิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มประกอบไปด้วยนะครับชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสมุทรสงครามสุพรรณบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีอ่างทองนครนายกปราจีนบุรีลพบุรีระยองสิงห์บุรีสระบุรีนครราชสีมาเพชรบูรณ์และจังหวัดตากนะครับสิบเก้าจังหวัดนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสามารถไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งพร้อมส่งเงินสมทบนะให้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตามระบบกฎหมายนะเพื่อให้สมบูรณ์แล้วก็จะได้รับสิทธิ์นะครับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นซึ่งกลุ่ม สิบเก้า จังหวัดดังกล่าวนี้นะครับก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะว่าท่านสมัครแล้วก็ชำระเงินสมทบนะครับภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม วันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคมแล้วนะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วัน ก็ลองตรวจสอบนะครับนะในส่วนของ สิบเก้า จังหวัดก็ลองดูนะครับ โดยกระบวนการต่อไปเนี่ยนะครับ เมื่อดำเนินการสรุปหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมแล้ว ประมาณปลายเดือนสิงหาคม ก็จะมีการนำข้อมูลที่เกิดจากการสมัครแล้วก็ส่งเงินสมทบที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ เข้าไปประชุมกับทางด้านของครม.นะครับ อีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปตัวเลขนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมขอความอนุมัติ เตรียมนะครับเพื่อจะขอการอนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ร่างในเรื่องของงบประมาณเพื่อรองรับจำนวนที่ดำเนินการสมัครนะครับผมเอาละสิ่งไฮไลท์สำคัญนะครับที่หลายท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะแล้วคุณสมบัติสำคัญสำคัญเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคุณสมบัตินะของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งก็ระบุชัดแล้วทางด้านของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง มีสัญชาติไทยนะครับ สอง อายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ สาม เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระย้ำนะฮะข้อที่สามนี่เป็นไฮไลท์ที่หลายท่านน่าจะตีความหมายและขยายความชัดนะครับเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยนะครับย่อมต้องมีนะฮะการประกอบอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของ ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้วก็นะฮะสิบเก้า จังหวัดล่าสุดนี้นะฮะที่จะต้องดำเนินการนะครับดำเนินการธุรกิจอาชีพดังกล่าวนี้แล้วเมื่อเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วมีผลกระทบทำให้ในเรื่องของอาชีพของเรานะดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับอาจจะทำไม่ได้หรือทำได้แต่ยอดอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปซึ่งก็มีผลกระทบนะครับในกลุ่มของอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญนะครับว่าจะแปลว่าท่านเนี่ยนะครับจะถูกต้องตามเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หรือไม่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับข้อที่สี่นะครับก็ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทนะครับห้างร้านหรือโรงงานในมาตรา สามสิบสาม ซึ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาตรา สามสิบสาม ก็ไม่สามารถที่สมัครมาตรา สี่สิบ ได้ถูกไหมครับข้อที่ห้าครับไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับโดยสมัครใจในมาตรา สามสิบเก้า ก็เช่นเดียวกันคือในส่วนของการที่เราทำโรงงานเนี่ยนะครับถ้าเราทำอยู่นะมีนายจ้างอะไรครบสมบูรณ์แบบเนี่ยเราจะอยู่ในมาตรา สามสิบสาม อยู่แล้วส่วนใครที่ลาออกจากโรงงานนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเดิมทีเนี่ยเราสมัครมาตรา สามสิบสาม นะครับเมื่อเราลาออกแล้วเนี่ยนะครับหลายท่านก็ยังรักษาสิทธิ์นะครับแต่ว่าเราจะต้องสมัครใจนะฮะซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องกรอกเอกสารและจะยื่นที่นะครับในส่วนของสำนักงานสาขาของประกันสังคมที่เราสังกัดอยู่นะครับในจังหวัดนั้นๆอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับเพราะนั้นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเเก้า นะครับซึ่งก็บ่งชี้ว่านะครับไม่สามารถสมัครในมาตรา สี่สิบ ได้อยู่แล้วต่อไปนะครับสิ่งที่จะต้องรู้ในข้อที่หก ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานวิสาหกิจนะครับอันนี้ก็รวมครบหมดนะครับนะใครที่เข้าข่ายต่างๆที่อยู่ในข้อที่หกนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะได้รับสิทธิ์มาตรา สี่สิบ นะครับข้อที่เจ็ดครับผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เลขหกและเลขเจ็ดนะครับวงเล็บยกเว้นขึ้นต้นด้วยศูนย์ ศูนย์อันนั้นก็จะนะเขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดครับเป็นผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้นะครับอ่ะใครที่เป็นผู้พิการด้วยนะท่านก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับหลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วนะครับมันจะมีผลบัตรสามสิบบาทนะบัตรทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีผลเรื่องนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่อย่างไรก็ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งชัดนะครับว่าทั้งบัตรสามสิบบาทหรือบัตรทองนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยนะครับจริงๆไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะสำหรับคนที่สมัครมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับสิทธิ์นะในทางเลือกสามทางเลือกที่ดำเนินการเลือกว่าเราเลือกอะไรถูกไหมครับแต่ละทางเลือกก็มีบ่งชี้ในเรื่องของการควบคุมหรือดูแลที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเงินสมทบที่ส่งทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามก็แตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ก็ไม่ได้เกี่ยวกันส่วนใครที่ใช้ในเรื่องของการรักษาโรคถูกไหมบัตรทองสามสิบบาทท่านก็ใช้ไปปกติ มันคือเสริมกันเท่านั้นเองนะครับว่ากรณีที่ท่านเจ็บป่วยถูกไหมท่านก็ใช้ในส่วนของบัตรทองรักษาของท่านไป แต่ว่ากรณีที่อะไรครับท่านไม่ได้ทำงานมันก็จะมีในเรื่องของมาตรา สี่สิบ ที่เข้ามาช่วยในการชดเชยนะในกรณีที่ท่านหยุดงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นการเสริมกันนะเป็นการเสริมกันไม่ได้มีผลแล้วก็หลายท่านก็นะสอบถามเข้ามาก็กังวลว่าเฮ้ยเราสมัครมาตรา สี่สิบ ได้แล้วแล้วบัตรสามสิบบาทหรือสิทธิ์บัตรสามสิบบาทหรือบัตรทองเราก็จะหายไปตามลำดับอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้มีข้อมูลนี้นะทางด้านของกระทรวงแรงงานก็เน้นย้ำว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่าจะมาช่วยเสริมกันต่างหากนะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับเอาละนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาเน้นย้ำให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับได้รับทราบถึงคุณสมบัติแปดข้อนะที่ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูก็เชื่อมั่นว่าน่าจะขยายความและสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มที่ครบถูกต้องตามคุณสมบัติว่าด้วยมาตรา สี่สิบ นะนะครับโดยรูปแบบเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะรายการคนชนข่าวนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วฟังคลิปนะครับการสัมภาษณ์กันนะจะได้เข้าใจถึงวิธีการนะครับว่าเป็นอย่างไรนะให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ
เพราะฉะนั้นใครที่มีรายชื่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วงสบายใจได้ได้เงินแน่ๆเพราะจะโอนไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องห่วงครับเป็นสิทธิ์อยู่แล้วครับใช่ครับ
แต่ทีนี้บางคนเขาไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไปติดขัดปัญหาตรงไหนอย่างไรทำไมถึงไม่ได้รับการโอนเนี่ยคือจะมีการแจ้งผ่านช่องทางไหนได้บ้างไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
อ๋อเช็คสิทธิ์เช็คสิทธิ์เช็คสิทธิ์ตัวเองจากประกันสังคมได้เลยครับในเว็บไซต์นะฮะจะขึ้นเลยว่าท่านอาจจะเลขที่บัญชีท่านอาจจะ หยุดไม่ได้เดินบัญชีมาหลายปีหรือท่านไม่ได้ผูกกับบัตรประชาชนท่านผูกกับเลขที่โทรเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ผมก็ทำคอนแทคกลับไปที่
ครับ
บริษัทนั้นๆนะครับที่เขาสังกัดอยู่ให้เขาแจ้งพนักงานตัวเขาด้วยนะฮะ
อืมทีนี้ขณะเดียวกันมีบางคนเขารู้สึกว่า คือบริษัทหรือว่ากิจการเขาเนี่ยยังไม่ได้เงินเยียวยาเนี่ยนะครับแต่เขาก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเก้าสาขากิจการนะยังยังมีโอกาสจะยื่นเรื่องขอให้มีการทบทวนได้ไหมว่ากิจการฉันอยากจะเป็นหนึ่งในเก้าสาขากิจการด้วยเนี่ยครับท่านครับ
เอ่อยื่นทบทวนได้ที่เขต ประกันสังคมเขตหรือประกันสังคมจังหวัดให้ทบทวนได้ครับนะฮะในส่วนนี้นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะยังมีโอกาสเกาะขึ้นขบวนเงินเยียวยาได้นะฮะ
เอาแน่นอนตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีครับ ตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่แล้วครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับเยียวยาครั้งนี้ต้องครบ
ครับ
ครบทุกกลุ่มตามเป้าหมายที่เราวางแผนไว้ครับนะฮะ
อืม ครับถัดมาท่านครับมาตราสามสิบสามในสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มใหม่ตกลงชัดเจนหรือยังจะได้เงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาทเมื่อไหร่ครับ
มาตราสามสิบสามในสิบหกจังหวัดเพิ่มเติมล่าสุด สามแสนหกหมื่น
ครับ
กว่าคนจะได้รับเงินวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้ครับ
ยี่สิบสิงหาใช่ไหมท่านฮะ
ครับผมครับ
ไม่ใช่ยี่สิบสี่นะยี่สิบเลยนะ
อ๋อยี่สิบครับก็ขยับเลยครับขยับให้ฮะเพราะว่า เดี๋ยวยี่สิบสี่มันจะไปชนกับมาตราสี่สิบนะครับเราก็เลยขยับ
อ๋อ
เลยขยับมาตราสามสิบสามของสิบหกจังหวัดเพิ่มเติมให้ครับนะครับ
ครับด้วยด้วยความที่ศักยภาพในการโอนก็คือเหมือนเดิมก็คือหนึ่งล้านคนต่อวันถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวได้ขอกับทางธนาคารกับ กับผู้ที่รับเรื่องโอนไปแล้วครับว่าขอขยับเป็นล้านห้าเพราะว่าล้านหนึ่งจะทำให้ วันที่โอนมาตราสี่ศูนย์ สิบสามจังหวัดซึ่งมันมีจำนวนหลายล้านคนเนี่ยจะทำให้ช้าเราเลยขอปรับเป็นล้านห้าครับนะขอให้ช่วยครับนะฮะ
อืม อ่า ครับเพราะฉะนั้นสำหรับมาตราสามสิบสามในสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มใหม่เนี่ยซึ่งมีแค่ สามแสนกว่าคนโอนวันเดียวยี่สิบสิงหาคมครบหมดเลย
ครับผมครับใช่ครับ
อ่าเอาละถัดมาท่านฮะเรื่องของมาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบบ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าต้องมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆไหมสิบจังหวัดสามจังหวัดสิบหกจังหวัดหรือยังไงดีฮะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อ เพื่อไม่ให้สับสนนะครับเราเลยแยกว่ามาตราสามสิบเก้าก่อนเลยเพราะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
อ่า
ในมาในสิบสามจังหวัดเลยนะครับสิบจังหวัดบวกสามไปเลยนะครับ
ครับ
ก็มีประมาณหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าคน ถ้าทีแรกเราได้แค่ล้านบัญชีเราจะทำให้ต้องโอนทีละขยักอีกก็เลยขอไปปรับเป็นล้านห้าต่อวันเนี่ยฮะ ก็เลยโอนวันที่ยี่สิบสามสิงหานี้ครับหนึ่งมาตราสามสิบเก้า
ครับ อืม
สิบสามจังหวัดหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าคนโอนวันที่ยี่สิบสามสิงหา
ครับ
มาตรา สี่สิบ เดิมที สิบสาม จังหวัดมีอยู่ล้านนิดๆแต่ท่านนายกรัฐมนตรีเล็งเห็นถึงพี่น้องอาชีพอิสระที่มาสมัครไม่ทันก็เลยให้สมัครเมื่อช่วง สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเพิ่มเติม ก็เลยมีสมัครมาเพิ่มอีกสามล้านกว่าคนนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยเป็นจำนวนสี่ล้านสองแสนกว่าคน ก็ให้สมัครในมาตรา สี่สิบ นะครับใน สิบสาม จังหวัด ซึ่งจะสมัครเอ่อไปขอโทษทีจ่ายเงินครับจ่ายเงินมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัด ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามวันก็จะครบ
ครับ
มาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดครับผม
เพราะว่ามี สี่ล้านสองแสนคนก็เลยโอนได้วันละล้านห้าล้านห้าก็จะครบในสามวันพอดีนะฮะ
ล้านห้าครับผม
แล้วก็ สิบหก จังหวัดละท่านฮะสำหรับมาตราทั้ง สามสิบเก้า ด้วยแล้วก็ สี่สิบ ด้วยครับ
ก็มาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เราก็จะโอนของ สิบหก จังหวัดที่เหลือนะครับ ซึ่งมาตรา สามเก้า มี สองแสนสอง มาตรา สี่สิบ มี ห้าแสนกว่า เราจะโอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับต่อต่อท้ายจากมาตรา
ท่านครับอืม
สี่สิบ สิบสาม วัน สิบสาม จังหวัดเลยครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทวนนิดเดียวท่านฮะ ถ้าเป็นมาตรา
ครับ
สามสิบเก้า ใน สิบสาม จังหวัดได้ก่อน ห้าพัน คือในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเลย ถ้าเกิดเป็นมา
ยี่สิบสามสิงหาคม
อ่า ถ้าเป็นมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดจะได้เงิน ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ
ครับผม
นิดเดียวท่านฮะ เห็นมีข่าวว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะขยายระยะเวลาการสมัครสำหรับมาตรา สี่สิบ ได้ ตกลงขยายไม่ขยายท่านฮะ
เอ่อตอนครั้งแรกเนี่ยสิบจังหวัดแรกเนี่ย เรามีการ ให้สมัครท่านนายกให้มีการสมัครช่วงวันที่ สิบสี่ถึงถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมใช่ไหมครับ
ครับ
พอนี้พอเราเรามีคำสั่งวันที่อีกสามจังหวัด ให้ให้ปิดตามใช่ไหมฮะแล้วก็มาอีกสิบหกจังหวัด
อืม
เราก็เพื่อเป็นความมาตรฐานเดียวกันก็คือให้โอกาสสามจังหวัด กับสิบหกจังหวัดเนี่ยสมัครเพิ่มถึงวันที่ยี่สิบสี่จากวันที่สิบอะครับ นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ระหว่าง
ครับ
สามจังหวัดกับสิบหกจังหวัดเนี่ยให้ท่านสมัครเพิ่มได้จนถึงวันที่ยี่สิบสี่และให้จ่ายเงินภายในวันที่ยี่สิบสี่นะครับ แต่ในชุดที่สมัครเพิ่มเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเก็บตัวเลขเพื่อเข้าครม.ปลายเดือนสิงหานะครับ ต้องช้านิดนึงแต่เราก็
อืม
ก็ไม่เก็บเก็บไม่ตกหล่นนะครับแต่ว่าต้องช้านิดนึงเพราะเราต้องเอาตัวเลขทั้งหมดเพื่อไปขอครม.ครับผม
อ๋อ แต่ว่าการที่มาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สาม จังหวัดที่มีการขยายระยะเวลาสมัครได้ จะไม่ไปกระทบกับกลุ่มที่จะได้เงินก่อน ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อจะไม่กระทบครับไม่กระทบเพื่อเพื่อที่ไม่มาพันกันครับนะฮะ
อ๋อ ถ้า ถ้าอย่างนั้นขอเกณฑ์นิดนึงได้ไหมท่านฮะ ว่าสำหรับเกณฑ์ของ สาม จังหวัดแดงเข้มที่จะได้เงินก่อน ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมเนี่ย คือเขาต้องจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนโดยสมบูรณ์เนี่ยภายในเมื่อไหร่ครับ
ในสี่สิบจังสี่มาตราสี่สิบในสิบสามจังหวัดใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม
อ่าเขาก็เขาต้องจ่ายเงิน ช่วงนี้เขาจ่ายเงินครบไปแล้วนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วในส่วนที่เขาจะ ที่เขาได้ก็คือในส่วนที่เขาต้องจ่ายเงินในพื้นที่สิบสามจังหวัดนะฮะ
อืม
หรือสมัครในสิบสามจังหวัดนี้นะครับนะฮะในส่วนนี้
ครับ อืมดูดูจากจุดที่มีการจ่ายเงินสมทบเป็นหลักว่าจ่ายที่ไหนก็ถือว่าอยู่ในจังหวัดนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ บางทีเขาคนละจังเขาเป็นคนต่างจังหวัดไม่ได้ย้ายมาแต่เขาจ่ายเงินและสมัครตรงนั้นแปลว่าเขาก็มีพฤติกรรมการทำธุรกิจตรงนั้นนะฮะอืม
อ๋อ ดูดูจากจุดสมัครใช่ไหมท่านฮะหรือว่าดูจากจุดจ่ายเงินเป็นหลักเลยครับ
ทั้งทั้งอันดูขาได้ขาหนึ่งครับนะฮะ
อ๋อขาใดขาหนึ่งที่เข้าก็ถือว่าเข้าข่ายได้เงินเยียวยาเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
แต่แต่มีบางคนท่านฮะเขาร้องเรียนมานิดนึงด้วยความที่คือเขาเคยทำมาหากินในพื้นที่แดงเข้มก็จริงแต่ด้วยความที่พอเกิดโรคระบาดขึ้นมาปุ๊บเขาก็เลยออกนอกพื้นที่ไปแล้วก็ไปสมัครนอกพื้นที่แดงเข้มด้วย อันนี้ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมฮะ
คือไม่ได้เพราะว่าคือถ้าเราเปิดไฟขนาดนั้นน่ะเราจะไม่สามารถ ชี้แจงได้หรือควบคุมได้ในสิ่งที่ผลกระทบในจังหวัดนั้นๆนะครับนะฮะเพราะในการบอกเล่าบอกกล่าวเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรพิสูจน์ได้ถูกไหมครับ